สวัสดีค่ะ เลิกงานแล้วนะคะ วันนี้เพื่อนรักเพื่อนแค้นนี่แหละค่ะ เพื่อนร่วมงานก็บอกว่าช่วยหน่อยสองห้อง ก็กลายเป็นว่า ออกสองโมงเอ้ยบ่ายสองโมง สามโมงครึ่งครึ่งเกือบจะสี่โมงเลยนะคะ เอ้ยไม่ใช่สิคะบ่ายสองโมงครึ่งเกือบจะสามโมงนี่แหละค่ะ แล้วนางก็อยากกลับเร็วบางครั้งไม่รู้ว่านางไปไหนนะคะก็เลยช่วยก็ช่วยค่ะ ก็ถือได้ว่าเขาช่วยเราเราก็ช่วยเขากันไปละค่ะ แต่ว่ารู้สึกว่ายังช่วยทุกอาทิตย์แล้วนะคะนี่ทุกวันศุกร์นะคะไม่รู้นางไปไหนนะคะ อืม <coughs> วันนี้ก็มีเรื่องอีกอีกแล้วนะคะ คือ สืบเนื่องจากเมื่อวานใช่ไหมคะที่บอกว่านางเหลืออดใช่ไหมคะ ทีนี้วันนี้ นางก็บอกให้เด็กฝึกงานลงมาช่วยเอี้ยง เด็กฝึกงานก็บอกไม่มาไม่ลงมานะคะ นางก็บอกโอเคฉันลงมาช่วยเพื่อนฉัน นางลงมาจริงค่ะเอี้ยงยังงงกับนางหลายนะคะ ลงมาแบบว่าเหมือนแป๊บๆนึงคือปล่อยให้เขาทำนะคะปล่อยให้เขาทำพวกขัดห้องน้ำอะไรประมาณนี้นะคะเอี้ยงก็ไม่เข้าใจนางนะคะ เพิ่งเห็นนี่แหละค่ะว่าคือ ผู้ชายถ้ามันได้แบบว่าไม่พอใจอะไรแล้วมันเป็นอย่างนี้จริงเหรอคะประเทศนี้นี่ เนี่ยจริงๆนะคะวันนี้ก็มาช่วยเอี้ยงเปลี่ยนให้พื้นก็เลยโอเคนะคะ ห้องเด็กน้อยมันก็ทำยากอยู่ค่ะปรับเปลี่ยนให้พื้นถ้าแบบว่าทำงาน ทั้งขัดห้องน้ำทั้งอะไรนะคะ นี่นะคะเมื่อกี้เพิ่งแยกกับเพื่อนนะคะเพื่อนไปขึ้นรถเมล์เอี้ยงก็มาต่อรถเมโทรอีกที่หนึ่ง รถเมล์ก็อยู่ตรงแยก นี่แหละค่ะ แต่ว่าเอี้ยงจะ อาจจะเดินไกลกว่านางนางก็ว่า เดินทุกวันเหรอจะว่าเออ นางก็เพิ่งรู้ค่ะว่าเอี้ยงต้องเดินมาทุกคนนะขึ้นเมโทร แล้วทีนี้ <coughs> แล้วสักพักหนึ่งนางก็ขึ้นไปนะคะเอี้ยงถามว่าเป็นไงวะ นางก็ว่าโอเคเขาก็ทำสะอาดละนางบอกว่า อาทิตย์หน้าเด็กฝึกงานจะแบบว่า เหมือนกับว่าคือครูจะมาดูนะคะว่าเป็นยังไงฝึกงานเหมือนกับคล้ายๆว่าจะจบอะค่ะ ต้องมาแสดงการที่เรามาทำความสะอาดให้ครูเห็นนะคะ นางมาบอกเอี้ยงนะคะว่า วันอังคารหน้าครูจะมา ให้เอี้ยง <laughs> บอกครูว่า บอกประมาณคล้ายๆกับแจ้งครูกับนางนะคะว่า บอกให้เขามาช่วยแต่เขาไม่มานะคะคิดดูสิคะแค้นฝังหุ่นอะไรขนาดนั้นเอี้ยงก็ไม่แน่ใจนะคะ อืมเอี้ยงก็โอเคฉันจะทำก็แล้วกันถ้าฉันไม่ลืมนะ ก็แล้วเมื่อเช้านี้สิคะ เอ่มยังไงล่ะคะ ที่มันผ้าถูพื้นที่มันมีไข่เป็นพวกเศษหินใช่ไหมคะ บางที ก็ไม่ได้เอาออกหมดใช่ไหมคะก่อนที่เราจะเอาเข้าเครื่องซักผ้าอย่างนี้ใช่ไหมคะ ทีนี้คะนางก็เลยแบบว่าอ่ะ ถ่ายรูปถ่ายรูปถ่ายรูปแล้วก็จะส่งไปให้ อ่าก็นายเอื้องก็ปวดหัวเลยค่ะว่าเพื่อนฉันคือ มันเป็นบ้าอะไรคะวันนี้นี่หรอสองสามวันนี้จนวันนี้นางบอกว่าเขาร้องไห้นะคะ คือไม่รู้ทำไงคะไปแกล้งเขาจนเขาร้องไห้นะคะ ผู้ชาย ก็งงหลายนะคะ แล้วก็กลับเที่ยงครึ่งมาค่ะวันนี้เมื่อเช้ามาบ่าย เมื่อเช้ามาเจ็ดโมงครึ่ง เรื่องว่าคือไม่จำเป็นต้องรีบกลับมาเช้าขนาดนั้นนะคะเดี๋ยวฝึกงานไม่เป็นไรค่ะ เราไปมุกกันต่อนะคะ หลังจากที่ฟังเรื่องหรรษาไปใช่ไหมคะตอนนี้ก็ มาดูนี่นะคะ น้องแมวค่ะ ออกกำลังกายหรือเปล่าคะเอี้ยงซื้อมาไว้ ว่าจะกระโดดออกกำลังกายนะคะ แต่ว่า เจ้าของที่แท้ทรูไม่ใช่เอี้ยงนะคะ เป็นน้องแมว <laughs> เขา ออกกำลังกายทุกวันนะคะ นี่ คนนี้นี่ นู่นนะคะเขาดูนะคะ ว่า พ่อเขาทำอะไรนะคะ พอเราว่าถ่ายรูปนี้เขาไม่ถ่ายนะคะเขาเล่นตัวด้วยนะคะ กิ้ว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 ยุ่มปายุ่มปา ค่ะทุกคนคะฝนหิมะมาแล้วนะคะ พยากรณ์อากาศแม่นเป๊ะเลยนะคะยังบอกแกแกไม่เชื่อเอี้ยงนะคะ มาแล้วนะคะหิมะแรกของปีของฟินแลนด์นะคะนี่ คือพวกเอี้ยงมาจากตลาดยังไม่ตกนะคะ แต่พอแกออกไปสูบบุหรี่นะคะแกเห็นแกก็เลยบอก ตกหนักด้วยนะคะนี่ แต่ภาคเหนือนะคะ ตกแล้วนะคะ อันนี้ถึงว่าไม่น่าเลยค่ะถึงหนาวเพราะว่ามันเป็นฝนแล้วก็หิมะมาผสมปนเปกันนะคะ ต้นไม้ก็จะขาวแล้วนะคะตื่นขึ้นนะพรุ่งนี้เช้าเดี๋ยวเอ๊จะถ่ายความสวยงามให้ดูเลยนะคะ